สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาพบกับคลิป รายงานประวัติ ของ ช่างแอมนะครับ ผมเป็นช่างตัดผมอยู่ที่ร้านสไตล์คุณบาร์เบอร์นะครับ หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรปากแควนะครับ ได้เห็นไปสักครู่นี้ก็คือเป็นเฟซของ ตัวผมเองและทางร้านนะครับ ก็ใช้ชื่อว่า I am Barber Thailand นะครับ ซึ่ง เป็นร้านตัดผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร วันนี้ก็จะมาคุย ถึงประวัติความเป็นมานะครับ กว่าจะมาเป็นช่างแอมในวันนี้นะครับ ก็ ผมเป็นคนที่นี่แหละครับ คนสุโขทัยนะครับ บ้านอยู่ปากแควห้วยลาบนะครับ ก็ ก็ดั้งเดิมเลยก็ เป็น ชาวนาชาวไร่นะครับ ทำการเกษตรอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เลยไปนิดนึงครับ ซึ่งตัวร้านของเราอยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ แต่ตัวผมนี่ก็ไล่ประวัติกันจริงๆก็ ก็ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เป็นลูกของ นายสำรวมนางสมัยนาคประเสริฐนะครับ และตระกูลผมเป็นตระกูลนาคประเสริฐกับฐีติปฏิวัตินะครับ คุณแม่ชื่อนางสมัยฐีติปฏิวัตินะครับ ก็ออกมาเป็นผมเนี่ยครับ ช่างแอมนาคประเสริฐนะครับ ชื่อดั้งเดิมก็สมนึกนาคประเสริฐนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพัชระแล้วนะครับ ก็มีพี่ชายหนึ่งคนนะครับ ชื่อว่า พี่เอกนะครับ ราเมศนาคประเสริฐนะครับ อ่า นี่เป็นประวัติครอบครัวคร่าวๆนะครับ ที่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ทำไร่ไถนาครับ ปลูกผักปลูกหญ้านะฮะ อาชีพดั้งเดิมก็นี่ครับ ทำพริกนะครับ พริก ยาสูบนะครับ จนปัจจุบันนี้ที่บ้านทำไร่ดาวเรืองนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ผ่านมาเป็นช่างตัดผม เอาเป็นเริ่มที่มาที่ไปเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เกิดนะครับ ประวัติของช่างแอมนะครับ คือตอนแรกจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนแรกคือจะมานั่งเขียนอย่างเงี้ยครับ แต่นี้ถ้าเขียนไปแล้วก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ งงนะครับ ก็เลยมาใส่คลิปแล้วลง YouTube ดีกว่า สำหรับผู้ที่เข้ามาดู YouTube นะครับ ของ I am Barber Thailand นะครับ หนึ่งชื่อนะครับ แล้วก็ I am Barber สองพันสิบเอ็ด อีกหนึ่งชื่อนะครับ แล้วก็ Am Barber นะครับ อีกหนึ่งชื่อ I am Barber นี่เขียนภาษาอังกฤษนะครับ เอ เอ็ม พี Barber นะครับ อ่า นะครับ เนี่ยก็เป็นชื่อใน YouTube ที่ใช้งานอยู่ หลักๆก็ I am Barber สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นคลิปเป็นห้องของผมเองนะครับ จะเยอะหน่อยครับ ก็เอาละครับพูดไปก็งงแล้วนะครับเอาละครับไล่ประวัติกันเลยนะครับ เอาประวัติผมก่อนนะครับประวัติร้าน เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะอันนี้ประวัติของผมก่อนนะครับก็ผมก็เนี่ยครับอยู่บ้านห้วยลาบปากแควนะครับ ก็ เกิดมาก็ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วนะครับสามสิบสามแล้วนะครับ เกิดมาปุ๊บ ก็ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านปากแควนะครับ เรียนจนถึงป หนึ่งถึงป หกนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรนะครับ ไม่อยากเรียนนะครับก็เลย มาทำไร่ไถนากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ทำอยู่ได้สักพักหนึ่งพออายุ พออายุ ได้ประมาณสิบ จบป หกได้สองปีนะครับก็รู้สึกอยากกลับไปเรียนนะครับ เพื่อจะได้มีความรู้ครับไม่โง่ไม่เขลานะครับ ก็กลับไปเรียน เรียนศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำนะครับของเรียนอนุบาลสุโขทัยนะครับเรียนตอนกลางคืนนะครับ ก็ได้จบม.ต้นมานะครับหลังจากนั้นก็หยุดไม่ได้เรียนเลยครับกลับมาทำไร่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ไปทำงานที่โน่นที่นี่มั่งนะครับ ก็ งานที่ทำก็หลายประเภทนะครับทำเกือบทุกประเภทนะครับก็คือคนไม่เรียนหนังสือครับก็ต้องหาประสบการณ์ไปนะครับ ก็ งานแรกนะครับไปเป็นช่างแอร์ครับอยู่พิษณุโลกนะครับ ท็อปแลนด์เทคนิคอนนะครับ ก็ได้ทำงานอยู่ได้ สักพักหนึ่งสองสามเดือนนะครับหลังจากที่ทำงานแอร์ก็ได้เข้า บางกอกนะครับไปทำงานเป็น ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับประกอบเครื่องเสียงนะครับ เอ่อทำอยู่ได้สักพักหนึ่งก็เปลี่ยนงานนะครับไปทำอยู่โรงหล่อเหล็กนะครับแสงเจริญสมุทรปราการนะครับไปทำงานโรงหล่อนะครับ ก็ทำได้นะครับทำได้ หลังจากนั้นก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับกินปลาป๋องหมดอายุนะครับ <laughs> ก็เลยต้องกลับบ้าน แล้วก็มาอยู่บ้านทำไร่ไถนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่วายต้องออกไปทำงานทำงานต่ออีกนะครับอ๋ออ๋อก่อนหน้านั้นก็คือ ไปเรียนเรียนต่อที่กศนนะครับเรียนม.ปลายนะครับหลังจากกลับมาจากกรุงเทพก็ไปเรียนม.ปลายจนจบม.หกมาได้นะครับก็ การศึกษาก็หยุดเพียงแค่นี้นะครับเพราะ ด้วยความเป็นตัวของตัวเองก็ไม่อยากจะร่ำเรียนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยชอบทำงานมากกว่า ก็มาทำไร่ไถนาอยู่เหมือนเดิมครับหลังจากนั้นก็ไปทำงานพิษณุโลกบ้างนะครับ ไปทำ ไปทำขนมกับคุณป้านะครับคุณป้าออไปทำขนมไข่ขายนะครับ หลังจากขนมไข่ก็มีงานต่ออีกครับ ชีวิตผกผันนะครับไปทำ ลูกชิ้นนะครับเป็นมือตีลูกชิ้นนะครับผลิตลูกชิ้นจำหน่ายในพิษณุโลกนะครับ ไปอยู่กับ คนรู้จักกันนะครับก็ทำได้นะครับทำงานส่วนใหญ่จะทำได้ทุกงานนะครับแต่มันจะต้องมีอันให้ออกไม่ใช่เพราะอยากออกเองนะครับมันมีความจำเป็นให้ออกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทำไม่ทนไม่ได้ขี้เกียจนะครับ คือขยันนะครับแต่แบบมันต้องมี ปัญหาทุกครั้งนะครับ ก็เลยกลับมา กลับมาหลังจากนั้นก็ไปมาร่ำเรียนนี่ครับวิชาช่างตัดผมที่ทำอยู่ทุกวันนี้ครับเรียนที่สารพัดช่างนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ เรียนภาคค่ำหนึ่งคอร์สภาคกลางวันอีกหนึ่งคอร์สนะครับรวมถึงเรียนช่างไฟฟ้าไปอีกหนึ่งคอร์สด้วยนะครับตอนนั้น จับปลาหลายมือนะครับหลายทางไม่รู้จะเอาดีทางไหนครับ ก็หลังจากเรียนจบนี่ก็ยังครับ ยังยังไม่ทำอาชีพนี้ครับยังไม่ทำอาชีพตัดผมก็ เอ่อ ก็มีฟงมีแฟนนะครับ คนที่เป็นเมียอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณปนัดดาจิตอารีนะครับตอนนี้ก็เป็นปนัดดานาคประเสริฐนะครับ จับใจนำกุลผลิตลูกได้สองคนนะครับก็ แต่งงาน เอ่อระหว่างช่วงนั้นอ๋อมีครับก่อนจะแต่งงานนี่ไป ไปเป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาตินะครับสมัครเลยนะครับใช้วุฒิม หกที่มีอยู่นะครับไปเป็นมาหนึ่งปีนะครับ กะจะไปเป็นในสิบในร้อยเขาไปไม่รุ่งนะครับ ก็กลับมาครับ กลับมา ทำงาน ไม่ได้ทำงานครับกลับมา อ๋อก่อนยังมีอีกครับก่อนที่จะไปเป็นทหารเนี่ยไปทำงานโรงน้ำนะครับ โรงน้ำทิพย์ธานีนะครับไปเป็นพนักงานส่งน้ำนะครับส่งข้ามจังหวัดข้ามชายแดนเลยนะครับ เป็นพนักงานของบริษัทแล้วก็ออกมาอีกทีนะครับ จนได้เป็นทหารกลับมา ก็ กลับมาเรียนนะครับเรียนเนี่ยวิชาช่างตัดผมต่อนะครับ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยนะครับ เรียนได้หนึ่งคอร์สเหมือนกันนะครับพอจบปุ๊บพอดี คนมันจะเป็นช่างตัดผมครับ เรียนจบปุ๊บมีรุ่นพี่ที่อยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเขาออกหนึ่งคนนะครับ อาจารย์ก็เลยมองว่าเราน่าจะมีความสามารถด้านนี้ ก็เลย จับมาเป็นช่างประจำอยู่ที่ร้านนะครับมาฝึกงานนะได้อยู่ประมาณหกเดือนนะครับตัดผมฟรีนะครับ สามสี่ เดือน จ่ายเงินให้ทาง โรงเรียนด้วยนะครับ นะครับพอมาเป็นช่างตรงนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อาจารย์เถานะครับโรงเรียนเสริมสวยนาคทองครับที่ได้ให้โอกาสได้มาเป็นช่างตัดผมทุกวันนี้ หลังจากนั้นก็ ทำอยู่ได้สี่ปีครับเมื่อก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับอ๋อช่วงช่วงทำงานเนี่ยครับก็ได้แต่งงานนะครับเนี่ยเป็นช่วงที่ว่า ครบอายุยี่สิบห้าก็มาแต่งงานกับคุณปนัดดานะครับ ได้ได้เป็นผัวเป็นเมียกันในทุกทุกวันนี้นะครับ มีลูกมาน่ารักสองคนนะครับน้องกายน้องเกดนะครับตอนนี้ก็สามขวบกับหกขวบแล้วครับขึ้นอนุบาลขึ้นปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกับโรงเรียนวัดไทยชุมพลนะครับสองโรงเรียนนะครับแยกกันอยู่นะครับ จากนั้นผมก็ มาเปิดร้านนะครับเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับชื่อร้านบ้านเราบาร์เบอร์นะครับ อยู่บริเวณ แยกสี่แยกโตโยต้าครับทางไป ศรีสำโรงนะครับเลยแยกโตโยต้านิดนึงออกจากเมืองสุโขทัยมานิดเดียวนะครับมาก็ เปิดร้านบ้านเราบาร์เบอร์นะครับให้บริการตัดผมชายและหญิงไม่แท้นะครับ ก็ทำอยู่ตรงนั้น ได้ประมาณสี่ปีนะครับเสียค่าเช่าเดือนละ สามพัน นะครับเช่าห้องครับอยู่ติดถนนครับลูกค้าเต็มแน่นเอียดเลยครับตรงต้องจองคิวกันอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ คือทำงานคนเดียวมัน มันไม่จัดระบบไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าจะมานั่งรอแล้วเสียเวลานะครับเสียเวลาทั้งลูกค้าเสียเวลาแล้วก็ต้องมาเร่งช่างไงครับก็เลยใช้ระบบการจองคิวนะครับ พอจองคิวก็เลยตัดปัญหาเรื่องลูกค้ามานั่งรอเต็มร้านนะครับแล้วก็เลยใช้ ใครนัดคิวไหนก็มาเลยครับคิวครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับจองไว้ให้ นี่ครับเนี่ยชีวิตตั้งแต่ผม หลังจากเปิดร้านนั้นอยู่ประมาณสี่ สี่ปีนะครับ ก็ได้ย้ายมาที่ร้านนี้ครับเนี่ยครับร้านสไตล์คุณบาร์เบอร์นะครับ ซึ่ง มาเปิดร้าน มาที่นี่อยู่ได้สามปีนะครับอยู่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ใช้เวลาสามปี จนถึงทุกวันนี้ครับ จากที่ว่าตัดผม ราคายี่สิบห้าบาทนะครับเปิดร้านแรกนะครับ พอมาเป็นร้านนี้ตอนนี้อัพอยู่ที่สี่สิบบาทแล้วนะครับ ตัดผมผู้ใหญ่สี่สิบบาทก็ถือยังถูกนะครับปีสองพันสิบสองนะครับตัดราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่า ถ้าอย่างต่างจังหวัดจังหวัดอื่นนะครับ ก็เข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบแล้วกรุงเทพก็เป็นร้อยแล้วครับแต่สุโขทัยยังอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับห้องแอร์นี้เราออกมา ชนบทหน่อยเราก็เอาตามราคาบ้านๆเรานะครับ ชุมชนรากหญ้าครับ ก็เลยอยู่ที่สี่สิบบาทก็อยู่ๆกันได้ครับลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับนี่เป็นนโยบายของเรา ก็เนี่ยครับคร่าวๆนะครับประวัติของผมก็ประมาณนี้ครับ ซึ่ง ท่านที่ต้องการจะมาตัดผมก็มากันได้เลยครับหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับหรือเบอร์โทรติดต่อมาที่ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เก้า แปดนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีทาง Facebook นะครับจองได้นะครับนี่ครับ เนี่ยทางเฟซเนี่ยครับ เนี่ยเข้ามา โอ้ตก เข้ามาที่นะครับ I am Barber Thailand เนี่ยนะครับเบอร์โทรนี่นะครับนี่ครับเข้ามาจองคิวทางเฟซได้นะครับ สำหรับที่เข้ามาก็มีแบบทรงผมมีอะไรให้ดูนะครับเข้ามาได้เลยมาเลือกดูกันเลยนะครับนี่ครับ มีแบบผมทั้งลูกค้าและทั้งของช่างเองนะครับ ถ้าสนใจอยากชมร้านก็เข้ามาชมได้เลยครับมีทั้ง มีทั้งรูปและก็คลิป YouTube ให้ดูนะครับ ฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Facebook นะครับ I am Barber Thailand นะครับ หรือ เข้ามาที่ YouTube ก็ได้ครับเข้ามาที่ช่องของ I am Barber Thailand นะครับหรือ I am Barber สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือ Am Barber นะครับเนี่ยสาม YouTube นี้ได้จะได้พบเห็นทางร้านเราครับว่า ระบบร้านเราเป็นยังไงค่าบริการอะไรเท่าไหร่นะครับระบบการจองคิวยังไงนะครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ยินดีรับใช้ให้บริการนะครับ ครับ วันที่รายงานนี่ก็เป็น วันที่วันที่ห้านะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกชายนะครับ ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ วันนี้มันเกิดลูกชาย เดี๋ยววันนี้ปิดร้านไวนิดนึงนะครับ จะพาลูกชายไปฉลองวันเกิดนะครับ ก็เนี่ยครับ มาพบกันได้นะครับ ตามที่ได้รายงานไปครับ และนี่คือคลิปประวัติความเป็นมาก่อนจะมาเป็นช่างตัดผมสไตล์คุณบาร์เบอร์ครับ สวัสดีครับ